พี่ฟาร์มPPนะครับ ตอนนี้พี่ฟาร์มพีก็ขึ้นไป สักการะนะครับ พระธาตุดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้กำลัง ซื้อตั๋วรถรางนะครับ เนื่องจากคุณย่าเดินขึ้นไม่ไหวนะครับ พี่ฟาร์มก็เลยพาคุณย่ามาขึ้นรถราง นี่ครับ ทางขึ้นรถราง พระธาตุดอยสุเทพ ฟาร์มมาแล้วครับ
กลัวไหม
ลูกฟาร์มกลัวไหม เออพ่อไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟาร์มอยู่ตรงนี้ โอเคเกาะดีๆลูก กำลังขึ้นไปนะครับ ตื่นเต้นไหมลูก ตื่นเต้นไหม
พ่อ
ครับ
เราจะขึ้นไปยัง
ใช่กำลังขึ้นไปไง สนุกไหมลูก ชอบไหมฟาร์มชอบไหม
ฮะ
ที่เราลง
ใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้ว
เคยขึ้นปะ รอบที่แล้วได้ขึ้นดีเนาะใช่ไหม
เดิน
ไม่รู้อะแต่ไม่รู้ว่าตอนลงอะลงทางนั้นอะ
มีแอร์ไหม
มีแอร์ด้วย พี่ฟาร์มมาถึงข้างบนแล้วนะครับตอนนี้ ฟาร์มทางนี้ ฟาร์ม
ขึ้นว่าพระธาตุทางนี้ครับผม ทางลาดสะพานครับ
เป็นครั้งแรกของพี่ฟาร์มนะครับที่มาสักการะพระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ ฟาร์ม อันนี้ลูก รอย่าก่อนฟาร์ม รอย่าก่อนครับ ตอนนี้พี่ฟาร์มกำลังจะขึ้นไปไหว้พระธาตุนะครับ ไม่ครับ พี่ฟาร์มทุกครับยังสาธุยัง สาธุก่อนเร็วทางนี้ทางนี้
ทำบุญอันนี้
ได้ได้ ไปไหว้สาธุก่อนเดี๋ยวพ่อถ่ายให้ไปสาธุ ตรงนู้นตรงนู้นลูกตรงนู้น
เอาดอกไม้เวียนก่อน
ทำไมตรงฐานหยิบได้เลยนะครับ
ทางนี้ลูกฟาร์ม
ฟังมาทางนี้ดิ เจี๊ยบไปไหนล่ะ เข้าไปข้างใน
พี่ฟาร์มสาธุยังพี่ฟาร์มสาธุครับก่อนพี่ฟาร์ม พี่ฟาร์มสาธุครับทางนี้ อ่ะพอแล้ว
พ่อครับ
กลับหนึ่ง กลับสองกลับสวยๆครับกลับสาม พี่พามาไหว้พระในโบสถ์พอแล้วลูก กลับสามครั้งพอกลับสามครั้ง พร้อมกลับสามครั้งนะครับ
กับ
กลับสามครั้งฟาร์ม
แล้วก็กับ10ฟัง ครับได้ จากมู
จมูก ผมชอบช้างนะครับ ตอนนี้น้องฟาร์มทำบุญนะครับ เขียนชื่อตัวเองนะครับที่ผ้าห่มพระธาตุนะครับ
แสงแดดจัง
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
เดี๋ยวย่าบังให้
ภูมิพาลินตัวอะไรอีก นอนหนู
ปากกาไม่ออก
บุรินทร์พดุงเจริญตรงนี้
ไม่มีเศษตังค์สักบาท
โอ้เขียนสวยมากเลย ฟาร์มเขียนชื่อตัวเองนะครับเขียนสวยมาก <laughs> จอจานก่อนหรือเปล่าลูก จอจานก่อนแล้วค่อยรอเรือไม่เป็นไร จอจาน
เขียนตรงนี้จอจานเด็ก แก้ไข
รอเรือให้เขาเขียนเองแม่ เอารอเรือลูก รอเรือเขียนรอเรือเขียนรอเรือตรงนี้
เอาทำไมแม่เขียนไม่ติด
เขียนเร็วๆลูก
หมดค่ะ
รอเรือตรงนี้รอเรือ สลี อย่าผู้หญิง
ติดไหม
อย่าผู้หญิงเก่งมาก โอเค
โอเค
แล้วฟ้าก็ด้วย
แล้วเขียนอะไรอ่ะเขียนฟาร์มด้วยเหรอ
เร็วเร็วเร็วลูกเร็วเร็วเร็ว
อ่ะเขียนดิรอเรือ
เขียนสวยนะเนี่ย
อืม
โอเค
โอเค
เสร็จแล้วเอาปากกาพี่เขา
เอามา
ปากกายากสิ
มาให้ย่าเขียนก่อนสิย่ายังไม่ได้เขียนเลย
โอเคพี่ฟาร์มพีพีนะครับตอนนี้ ไหว้พระธาตุเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเช้าแล้ว
ก็มาถ่ายรูปกับ ช้างนะครับความชอบมาฝั่งนี้ นี่ มาเร็วฟาร์ม ไปใส่รองเท้าลูก ไหว้พระเสร็จเราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพกันนะครับ สำหรับพี่ฟาร์มพี มาทัวร์เชียงใหม่รอบนี้ ก็ สนุกมากครับมาตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม จนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนะครับ เป็นเวลา 5 วัน สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
แล้วพบกันใหม่
แล้วพบกันใหม่
ใน EP ต่อไป
พี่ชื่อต่อ
พบกับพี่อะไร พี่อะไร ฝากก่อน พี่ฟาร์มพี
ไลค์กดติดตาม
ฝากอีที่
หันมาพูดดี
ฝากกดอะไร
กดติดตาม
กดติดตาม
แล้วกดติดตาม
กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บาย